ไก่นะครับเมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่แถวๆนี้ ไปไหนเนาะ ไม่เห็นเลย นี่ มานี่มานี่ กินไก่กินไก่เร็วมาแอบอยู่ทำไมตรงนู้นน่ะ มีการแอบอยู่ข้างถังขยะทุกคน โอ้ยมามามากินไก่กินไก่กินไก่มามามาเสือป้อนมา มาเร็ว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  อ้าวไปไหนอ่ะ มานี่เร็วเร็ว วิ่งตามใครไปไหนอ่ะ วิ่งตามใครไปอ่ะ กลับมา กลับมาเร็วมากินไก่ โอ้ย อ้าวหายทุกคนเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่อยากกินไก่แล้วเหรอ มานี่มานี่ นิกกี้ วิ่งตามใครอ่ะ คุณแม่ลูกหกเนี่ยคนเนี้ยโอ้ย อ้าวนี่ใครมาอีกเนี่ย <laughs> เยลลี่เยลลี่มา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 กินไหมเยลลี่กินไหมลูก กินไหมอ่ะเร็ว มา มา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 กินมามา อ่ะ จะป้อนพี่นิกนะ FC พี่นิกวิ่งตามมอเตอร์ไซค์ใครไปไม่รู้เมื่อกี้นะฮะ คอยดูนะพี่นิกกลับมาไม่เหลืออะไรให้กินแล้วให้เยลลี่กินหมดแล้ว เอาทำหกทำไมเนาะ นั่นก็เจ้าลายนะฮะคุณแม่ลูกหกนะฮะ ไหนน่ะจะบอกนะพี่นิกเดินกลับมาน่ะ อะไรอะไรอะไรอ่ะ เยลลี่เยลลี่ ใจเย็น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 ลูกใจเย็น ใจเย็นลูกเดี๋ยวโอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนนะ FC นะอย่าแย่งกันอ่ะเยลลี่กินนี่อ่ะ โอเค อย่าแย่งกันเจ้าลายก็คือเป็นน้าของเยลลี่เนาะนะทุกคนนะครับ เพราะว่านมยานน่ะนมยานก็เป็นพี่น้องกับเจ้าลายนะครับ นมยานคือแม่ของเจ้าสี่ตนนะฮะ คือนมยานน่ะมีลูกสี่ตัวเนาะนะครับ ที่มี ที่น้องเมย์ดูแลไว้นะฮะส่วนเจ้าลายเนี่ยก็ น้องเมฆเนาะนะดูแลน้องเมฆน้องโอ้นะฮะดูแลอยู่ทางโน้นนะฮะทุกคนนะฮะ นี่ก็มีศักดิ์เป็นนะฮะน้ากับหลานนะครับผมใจเย็นลูกใจเย็นลูก คุณน้าคุณน้าคุณน้า โอ้ย จะป้อนพี่นิกพี่นิกไม่อยู่นะฮะ อ้าว แล้วใครมาอีกเนี่ยฮะเองเป็นใคร มานี่มานี่มากินมากินเองเป็นใคร ไม่ใช่สินั่นแหละคือเจ้าลายที่แท้จริงนะฮะที่ลูกหกอ่ะแล้วตัวนี้คือใครอ่ะ ฮะเอ็งคือใครเอ็งมาจาก อ้าวทุกคนพี่เสือจำผิดนี่ก็คือแม่ของเจ้าสี่แสบ <laughs> นี่คือแม่ลูกกันนี่เจ้าลายคุณน้าของเจ้าสี่แสบคือตัวนี้นะฮะนี่เอ้าเจ้าลายกินบ้างเอ้า โอ้นี่คือแม่ลูกกันเขาโตเท่ากันแล้วเหรอเนี่ย เยลลี่โตเท่าคุณแม่แล้วเหรอเนี่ย โอ้เองพวกเอง3 เดือนกว่าเองนะ โอ
ยายว่าจะบอกแล้ว
้
ว่าแม่เขา
โอ้โตเท่ากันแล้วนะ อ่ะเยลลี่อ่ะเยลลี่อ่ะ อันนี้ของคุณแม่อ่ะคุณแม่แบ่งไปหน่อยอ่ะ คุณน้าลายอ่ะคุณน้าลายอ่ะโอ้ตายแล้วตายแล้วพี่เสือจำผิดนะทุกคนนะครับ คุณน้าใจเย็นๆ เอ้า เยลลี่เยลลี่โอ้เยลลี่ อ่ะเยลลี่อ่ะ ของเยลลี่อ่ะอ้าวให้หลานกินก่อน อ่ะคุณน้าอันนี้ของคุณแม่คุณน้าใจเย็นๆหน่อย คุณน้าเนี่ยเอ้า เองเนี่ยโอ้ย ที่แน่ๆนะคืนนี้นิกกี้อดนะฮะ ไม่รู้งอนอะไรนะฮะ เอาคุณแม่เอาไป ใจเย็นๆเดี๋ยวเหอะเอ๊ะ เยลลี่อ่ะเยลลี่อ่ะ ใจเย็นๆเอ๊ะ คือเนี่ยเขาเป็นอะไรนะสายเลือดเดียวกันเนาะนะตระกูลเดียวกัน ลักษณะนิสัยหน้าตาบุคลิก อะไรก็เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะฮะดู คือหน้าตาเนี่ยนะแยกกันแทบไม่ออกนะเพราะว่าเขาโตเท่ากันแล้วนะครับผม เยลลี่เบาๆเดี๋ยว ตัวไอ้เจ้าเยลลี่คือตัวที่พี่เสือว่าจะเอาไปเลี้ยงตั้งแต่แรกนั่นเองนะทุกคนนะครับ แต่เปิดนะน้องเมย์ไม่ให้นะครับก็เลยไม่ได้เลี้ยงนะครับ อันนี้ของคุณน้า อันนี้ของคุณแม่อ้าวคุณแม่เอาไป ตามคิวตามคิวตามคิวสลับคิวกันอย่าแย่งกัน
พี่นิกก็ไม่ได้กิน
ทีนี้ไม่ได้กินแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นแม่ป้อนแล้วแหละที่เขา ไม่อยากกินกับพี่เสือวันนี้เพราะว่าแม่ป้อนเขาไปแล้วนะทุกคนนะครับอ่ะของคุณแม่เอาไป แม่อิ่มแล้วเหรอคุณแม่ฮะ อ่ะ นะเอา เยลลี่เอา เยลลี่ทำไมหนูมุมมาม มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอเยลลี่ฮะอ่ะเยลลี่อ่ะ คือเยลลี่นะเขายังเด็กอยู่นะ FC นะเพราะว่า เพิ่งจะ3 เดือนเนาะพี่เสือก็จะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อให้กินนะครับผมนะครับ ส่วนของคุณน้ากับคุณแม่เนี่ยก็แก่แล้วนะฮะ เนื้อซี่โครงได้นะครับผมพี่เสือต้องค่อยๆป้อนนะฮะ
ซี่โครงอ่อนกินได้
แต่ก็เป็นซี่โครงอ่อนนะฮะที่เรากินกันเป็นปกตินี่แหละไม่ใช่ซี่โครงที่แบบ ใหญ่โตอะไรนะฮะ อันนี้เป็นหนังนะฮะหนังนุ่มๆอร่อยมากเลยนะครับ ดูคุณแม่เขาไปนั่งอยู่สักไกลเลย ของคุณน้าของคุณแม่ของคุณแม่ลูก ขึ้นไป ปิดท้ายด้วยของเยลลี่ครับโอเค เลียเลยเหรอลูกฮะ มันขนาดนี้เลยเหรอเยลลี่ฮะ ฮะ เสือบอกแล้วไงว่าให้ไปอยู่กับเสือตั้งแต่ อาทิตย์แรกฮะทำไมไม่ไปอยู่กับเสือทำไมไม่ร้องแบบอยากอยู่กับเสืออยากอยู่กับเสืออยากอยู่กับเสือ มันขนาดนั้นเลยเหรอโอ้พอแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่เสือขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะ FC นะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะฮะฝากดูคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยนะฮะ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ไปล้างมือก่อนไปล้างมือก่อนนะฮะ
นะคะไปแล้ว